สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะมาพบกันกับเบื้องหลัง ASMR นะคะที่กินหอยนิวซีแลนด์อบชีสไปนะคะเรามาดูขั้นตอนการทำค่ะ Papapha อัดไว้ให้ดูด้วยมาเรามาดูขั้นตอนการทำวิธีแรกกันเลยนี่นะคะเราซื้อหอยมาจากห้างเป็นหอยสดๆแบบนี้เราจะนำมาลวกก่อนประมาณสัก 5-10 วินาทีเท่านั้นนะคะแล้วก็ลวกลงไปนะคะ นี่นะคะเราลวกหอยเสร็จแล้วค่ะเราไม่ได้ต้องการให้หอยสุกนะเราแค่เหมือนล้างๆเฉยๆนะคะใช้ความร้อนล้างนิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะใส่มายองเนสหรือว่าจะเป็นน้ำสลัดก็ได้นะคะทาลงไปเลยพี่พาทำแบบง่ายๆเลยนะคะไม่ได้ทำยาก นี่พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะใช้ชีสนะคะเป็นชีสฝอยๆอย่างนี้ถุงละประมาณ200กว่าบาทใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ นี่นะคะในเมื่อเป็นหอยอบชีสก็ต้องมีเตาอบนะคะวันนี้เราใช้เตาอบด้วยใส่เข้าไปเลย อุณหภูมิที่200นะคะประมาณ10นาทีถึง15นาที โอเค ตอนนี้ก็พร้อมแล้วโอ้โห หอมมากๆเลยค่ะทุกคนดูหน้าดิ <gasps> โอ้น่ากินมากฉ่ำมากเลยค่ะอันนี้ร้อนมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะนำออกมาให้ดูกันเลย ทาดานี่นะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หอมมากน่ากินสุดๆเลยค่ะ <laughs> อยากจะหม่ำๆแล้วนะคะเดี๋ยว Papapha จะตัดจากคลิปที่แล้วที่กินน่ะเอามาใส่ตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะคะน้องๆคนไหนสนใจลองไปทำทานในปิดเทอมนี้ก็ลองไปทำทานดูและอย่าลืมคอมเมนต์ Papapha นะคะลืมคอมเมนต์บอก Papapha นะคะว่าอร่อยแค่ไหนถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃやりびたびびんなばりあんびんなんでんなんどわばりばたばりばりばりびびびびびびすてんでんなんどわばりなんでんなんであのわ。